มาเสร็จแล้ว ได้แล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับ พาท่านผู้ชมมา ขอโชคกับพญาเต่านะครับอายุกว่า100 ปีนะครับกับ น้องฟิวนะครับวันนี้นะครับมาที่ศาลา ปฏิบัติธรรมวัดบ้านหนองผางนะครับวันนี้ จะพาท่านผู้ชมไปขอโชคขอลาภนะครับ ให้ดู เนี่ยนะครับคือศาลาปฏิบัติธรรมนะครับวัดบ้านหนองผางนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะไปขอโชคขอลาภด้วยกันนะฮะไปน้องฟิว ลุก นี่นะฮะ ขอโชคกับเต่านะครับ นี่นะครับน้องฟิวนะฮะเดินไปนู่นนะ มานำหน้าไปเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวจะไปขอโชคขอลาภ กับ พญาเต่านะครับ วัด บ้านหนองผางนะท่านผู้ชมตอนนี้ให้ท่านผู้ชม ชมภาพ นะครับนี่คือวัดบ้านหนองผางนะครับซึ่งหลวงพ่อท่าน ได้เจอพญาเต่านะครับ ในไลฟ์สดนะครับสตรีมสดนะครับร่วมพูดคุยทักทาย เนี่ยเขาทำอยู่ข้างในนะครับ นี่นะฮะพญาเต่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีมงานก็ได้มา ล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับ นอน แองแมงเลย นอนเอาเหล็ก นอนเอาเหล็กเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ทีมงานนะครับ นี่นะครับ
ทำไง
ใช้เตาอยู่ทาง หลวงพ่อไปทางไหน สีขอสุรินทร์ หลวงพ่อไปสุรินทร์นะครับ มาท่านหลวงพ่อ นี่นะครับ จะพาท่านชม มาบึง พญาเต่า ผู้สร้างเพิ่น เห็น เพิ่นติดเชิงชายอยู่ครับมุมติวเลย นะครับ โน้มือฟิวมือทันอะไรมือลูมือเล็ก โอ้นี่มาอีกครับท่านผู้ชม อันนี้เขาแต่งคันหาคัน เดี๋ยวน้องฟิวจะดูว่า ขอโชคเตาบึง ตัวถูกสันว่า เอ๋ คืน เอาฟิวดูตัวเลขมีอะไร เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับเอาเลย เดี๋ยวสิเบิ้งตัวเลขอันนั้นน้องฟิวมาดูหน่อยมีเลขไหมเต่าเนี่ยนี่เต่านะครับ นี่ก็ท่านผู้ชม นะครับเบิ้งเพิ่นเอาผักบุ้งมาให้ทานครับ เพิ่นเอาผักบุ้งมาให้กินนะครับนี่ วัดบ้านพางครับหลวงพ่อไปพอนะครับ เพิ่นอยากมาอยู่นะตัวใหญ่ครับตัวนี้ พญาเต่านะครับ นี่ครับพี่น้อง ในน้องฟิวลองยกเต่าดูขออนุญาตเด้อเจ้าพ่อ ขอดูข้างล่างแน่ ขอดูข้างล่างแน่เด้อหลวงพ่อ นะครับโอ้นี่ <laughs> ตัวใหญ่ ไปเบิ่งหน้า เออ
อยู่หยังคือมื้ออื่น
เป็นดาราเลยแหมชวนลืมเลย นี่ครับเดี๋ยวให้น้องฟิวดูน้องฟิวเห็นตัวเลขอะไรไหม เห็นตัวเลขบอกเอา จาก3ตัว ท่านผู้ชมเนี่ย ก่อนสี คืนเสียนะครับ ติดสร้างเฮ็ดล้างน้ำนะครับ นี่ ตัวไหนโอ้นก เอาเดี๋ยวเบิ้งนกนี่ก่อนครับนกนี่ก่อนพี่น้อง อันนี้ก็นกคือกันนะครับนกอย่างนี้นกเขาเอิ้นนกหยังนี่ นกพิราบนะครับนกพิราบอันนี้2ตัวนะครับหลวงพ่อเพิ่น
นกเขา
โอ้นกเขาอันนี้นกเขานะครับ นกเขานะครับเป็นนกเขานะครับ ว่าแต่นกพิราบเบิ้งดีๆไปโอ้นกเขาตัวนี้ นะครับ เอาเบิ้งนกเขาก่อน นี่ครับ เนี่ยอันนี้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาขอโชคกับ นก ขอโชคเลยบ่ เอ้ยแก้วจ๋า ขอเลขได้บ่ เลขออกยังงวดนี่นี่ วันที่1 ธันวานี่ ฮะ หลายมาได้บ่เว้าหลายมาได้บ่ ฮะ ขอเลขได้บ่ ขอเลขได้บ่คุณ หยังคุณ คุณทองจ๋า คุณทองจ๋าขอเลขได้บ่ บอกเลขได้บ่ ฮะ บอกเลขได้บ่ครับ ฮะคุณทอง ขอเลขบ่ได้ขอแก้วจ๋าแก้วจ๋า ขอเลขแม่วันที่1 ธันวานี่สิเลขออกหยัง ฮะน้องฟิวถามเนี่ย
อย่าไปอยู่ตรง แก้วจ๋า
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 ขอเลข
ต่อไทย
ยังไงเนี่ย
อะไรนะ ฮะเพิ่นว่าจังไหนก็
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้อย่าเว้าหลายเพลงดังตัวนี้อย่าเว้าหลาย
อย่าว่า
โอ้เพลงดีเพลงดังตัวนี้อย่าเว้าหลาย
ยังไงเนี่ย
อะไรนะ ฮะบอกผู้ใดล่ะ
บอกอีหยัง
บอกอีหยังตัวเลขหยัง
แก้วจ๋า
แก้วจ๋า
95 95คือหยัง พุ่นแล้วเพิ่นแซว
เจ้าสาวนะ
นี่ครับนี่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้อย่าเว้าหลายเพิ่นว่า
ฟิวคุยกับเขาตี
บอกเลขแล้วบอกเลขผู้สาวแล้ว ผู้บ่าวผู้สาวผู้คุณท่องนี่ ตัวแม่ตัวผู้หรือ
ยังไงเนี่ย
โอ้บอกเลขงวดวันที่นี้ หนึ่งแน่